อาเซครับ
โอเคค่ะ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว
พร้อมไหมครับฟังดีๆครับลูกหวีด
เดี๋ยวฟังนกหวีดจากกรรมการนะคะกรรมการอยู่นี่
เอานกหวีด พร้อมนะครับ Stand up please
เริ่มค่ะ ตอนนี้ค่ะ
กังนำสาย
แมนยูแกะซองแล้วแมนยูแกะซองแล้วมาแกะซองต่อไป
หมดก่อนครับกินหมดก่อน เดี๋ยวนะครับอาร์เซนอลนำหนึ่งแล้ว กินให้หมดก่อนเคลียร์ให้หมดก่อน เอาเอาอายุนำมาแล้วหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
กินหมดครับอาทิตย์ครับเพราะมันอร่อยอร่อยแต่ทุกที่ทุกเวลา
ตอนนี้ อาร์เซนอลอาร์เซนอลสองหนึ่งค่ะ
สองแล้วครับอาร์เซนอลนำสองแล้ว
อาร์เซนอลสองหนึ่งแมนยูสองสองแล้วค่ะ
เคลียร์หมดก่อนครับเคลียร์หมดก่อนครับ
แมนยูสองสองแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เราเวลาสามสิบวินาทีสุดท้ายสามสิบวินาทีสุดท้ายค่ะ
มาแล้วครับเร็วๆครับกินให้หมดก่อนกินให้หมดก่อน
พอหรือยังพอหรือยัง
กินหมดนี่เลย แมนยูสามแล้ว
แมนยูสาม
อาร์เซนอลสามแล้วแอนพิ
เสมอกันแล้วเสมอกันแล้วสามสาม
สามสามครับ
สามสามแล้ว
มาแล้วครับ
สิบวิสุดท้ายเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา เอาล่ะ
นี่
ยังไงคะ
เออกินให้มันเรียบร้อยหน่อย
ค่ะ
อาร์เซนอลหมดก่อนชิวเฉียด
อาร์เซนอล
สี่ต่อสามครับผม
โอ้โห มา
มารับรับรับเลยครับนี่ครับยูโรคัสตาร์ดเค้กมอบไปเลยหนึ่งลัง
นับเป็น gift set จากยูโรคัสตาร์ดเค้กนะคะ